อยากไปโลตัส
ไปทำไม ไปทำไม
อยากไปบิ๊กซี
ไปทำไม ไปทำไม
อยากไปกินไก่ KFC ว้าว วันนี้แม่มาในเมนูง่ายง่ายสไตล์แม่ตุ๊กตา ง่ายอย่างเดียวไม่ได้นะต้องอร่อยด้วย เมนูที่ชิลๆสบายๆอันนี้เอาความจริงของแม่เลยนะแม่เป็นคนชอบกินสลัดแต่สลัดทั่วไปนะมันเบาไงมันเบามันไม่ใช่แม่มันเบาแม่ก็เลยคิดเอ๊ะทำยังไงให้สลัดเนี่ยมันมีความแซ่บสุขภาพแล้วยังแซ่บด้วยวัตถุดิบข้างหน้าเนี่ยสุขภาพทั้งนั้นนะอาหารเป็นยาทั้งนั้นเลยแต่เพิ่มความแซ่บลงไปเดี๋ยวไปดูว่าเมนูสลัดไข่ทูน่าของแม่เนี่ยจะอร่อยอร่อยขนาดไหนเราไปดูวัตถุดิบกันเลยจ้าอันดับแรกเลยสลัดไข่ทูน่าเราไม่ใส่ไข่มันก็ไม่เป็นสลัดไข่เนาะโอ้ไข่วันนี้แม่เลือกใช้ไข่เป็ดต้มมาเรียบร้อยเลยไข่เป็ดเนี่ยคือที่แม่เลือกใช้ไข่เป็ดนะหนึ่งหนูใช้ไข่ไก่ก็ได้นะเพราะว่าทั่วไปหาไข่ไก่แต่แม่มีเหตุผลส่วนตัวคือผ่าแล้วมันออกมาสวยทูน่ามายองเนสก็มาน้ำตาลทรายก็มีเกลือนิดหน่อยจินดาเขียวแดงต้นหอมผักชีไอ้บ้านฉันเขาเรียกผักไอ้เนี่ยบ้านเธอเรียกอะไรไม่รู้เด็กก็เรียกผักสลัดแต่บ้านฉันเรียกผักกาดหอมหรือหนูจะไปเอาผักที่มันทันสมัยก็ได้นะผักเคลผักอะไรที่มันเป็นผักสลัดสวยๆอ่ะมีหลากหลายนะหนูไปเลือกมาแต่แม่น่ะชินกับผักอันนี้จ้ะมะนาวแค่นี้เองไข่ต้มก็ต้มแบบที่มันสุกอ่ะถ้าหนูชอบสุกมากๆก็ต้มแบบสุกมากหนูชอบเป็นตานีเป็นตานีอะไรก็เป็นตานีไปนะเนี่ยแม่บอกแล้วเมนูนี้ง่ายๆเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของน้ำยำก่อนหนูหยิบอันนี้มาเลย
Okay.
มายองเนส เมนูนี้ง่ายมากเลยสำหรับคนที่หนูรักแล้วก็ห่วงใยโอ้ยติดมาจากอันนั้นเช้าๆกินอะไรชิลๆสบายๆแล้วเป็นมื้อเย็นมื้อค่ำได้หมดเลยมันเป็นมันกินเล่นน่ะกินเล่นน่ะแบบสำหรับคนสวยๆอย่างแม่เนาะ หนูใส่ มายองเนสลงไปจากนั้น มายองเนสเนี่ยมันจะมีรสเปรี้ยวหวานอยู่แล้วแล้วก็ออกเลี่ยนๆนิดๆนะเปรี้ยวๆหวานๆเพราะฉะนั้นเราจะทำให้รสชาติมันเข้มข้นขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดหนูไม่ปรุงอะไรเลยหนูจะไปกินกับตัวนี้กับตัวนี้กินกับไข่กับไอเนี้ยมันจะเลี่ยนกินได้แค่ลูกเดียวก็จบแล้วแต่อันนี้กินได้หลายลูก เขาบอกกินไข่ดีมีประโยชน์ใส่เกลือลงไป น้ำตาลทรายลงไปเลยจ้า แม่เป็นคนที่ทำอะไรรสจัดนะ หนูทำใจหน่อยนะ มะนาวจ้า เห็นไหมเมนูนี้ง่ายไหมล่ะหนูก็ตักนี่เลย ขอความสวยหน่อยนะจ๊ะ เราก็ต้องกินกับอันนี้ใช่ไหมนี่ โอ้ยเป็นคนที่เด็ดผักได้ไวมากดูวิธีการเด็ดผักแม่ นี่เห็นไหม สวยงามตามท้องเรื่อง หนูก็ลองด้วยผักเลยเหมือนที่แม่บอกว่าหนูจะเอาแบบผักอะไรก็แล้วแต่ที่หนูอยากกินน่ะลองลงไป
Okay.
จากนั้นหนูก็นี่ทูน่าเนี่ย นี่ใส่ลงไปเลย เห็นเป็นอย่างนี้แต่เหมือนเด็กเล่นในของแต่จริงๆแล้วอร่อยมากเวลากินแม่กินมาแล้วเนี่ยแม่ทำมาแล้วเพราะแม่เป็นคนชอบกินสลัด ลองไปทำกินกันดูนะรับรองได้เมนูนี้ถ้าหนูทำเองมันจะง่ายกว่าแม่ทำไหมเนี่ยหนูก็หยอดเนี่ยหยอดทูน่าลงไปแล้วก็หันมาดูเรื่องน้ำสลัดของแม่ น้ำสลัดที่เราคนเรียบร้อยแล้วหนูก็หยอดน้ำสลัดลงไป นี่ ไม่แค่นี้นะไม่แค่นี้นะเดี๋ยวจะหาว่าอะไรมีแค่นี้เองบอก หยอดน้ำสลัดลงไปเลยจ้า ไข่แดงสิคะไข่แดง เราก็แต่งหน้าแต่งตาให้มันหน่อยให้มันสวยงามเอาไข่แดงไปวางนี่เห็นไหมอู้สวยงามตามท้องเรื่อง จากนั้นก็นี่โรยลงไปโอ้ยยุ่งยากเนาะ พอจะได้กิน เสร็จแล้วจ้าสลัดไข่ทูน่าของแม่ดูสิเห็นไหมแป๊บเดียวหน้าตาออกมาสวยเหมือนแม่เลยมีเขียวมีแดงมีเหลืองมีความแซ่บอยู่ในนี้มายองเนสมันมีรสชาติซึ่งแบบเลี่ยนๆใช่ไหมเราตัดความเลี่ยนด้วยการทำน้ำยำเราราดลงไปในนี่ปลาทูน่าแล้วกินพร้อมกับไข่แดงไข่ขาวพร้อมกับผัก นี่ดูบอกวิธีการกินให้นะ เสร็จแล้วจ้าหน้าตาสวยเหมือนแม่เลยเห็นไหมมีแดงมีเขียวมีเหลืองน่ากินน่ากินโอ้โหเห็นแล้วตื่นเต้นลองไปทำดูง่ายง่ายเห็นไหมแม่ไม่มีเรื่องเยอะอะไรกับใครเขาเลยเดี๋ยวนะนี่หนูก็เอาผักนะลองเข้าไปลูกโอ้ยผักมันก็ใหญ่จัดนะ แล้วก็กินอย่างนี้นะโอ้โหนี่พริกต้องสามนี่ อร่อยอ่ะ บอกได้คำเดียวเลยว่าเลิศเมนูนี้เลิศจริงๆหนูต้องไปทำนะไปทำกินแล้วมันเป็นอะไรที่กินสบายๆคือปกติเรากินไข่ต้มเนี่ยเราจะเลี่ยนกินไข่ต้มอันนี้เพื่อสุขภาพด้วยนะไม่มีอะไรที่ทำร้ายร่างกายเราเลยนะความจัดจ้านของน้ำยำพอมันไปรวมกับความเป็นทูน่านะเราก็ได้อารมณ์ไข่ต้มแล้วมีผักแนมเข้ามาอีกนะบอกเลยว่าครบเป็นเมนูรับแขกที่ดีมากใครไปใครมารอโปเหลียวน้ำกำลังเหลือกเลี้ยวเนี่ยเรียบร้อยแล้วหนึ่งเมนูได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วได้เทคนิคดีๆไปแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้แม่ด้วยนะทำกินก็ได้ทำขายก็รวยเมนูนี้จ้าสลัดไข่ทูน่าจ้า แดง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 แม่ไม่ไปแล้วนะหาหมอแม่ปวดฟันแล้วเนาะ ไปแล้วนะไปเด้ออันนี้เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟให้ลูกชายก่อน